บอกแม่ แม่ซ่อมแล้วเดี๋ยวเอาไปเราก็เลยถือไว้ตรงนี้
ซ่อมแล้วเธอรู้ไหมว่าเขาเอาผ้าไหนมาเปลี่ยน
ฉันไม่รู้หรอก
ผ้าที่ห้องน้ำอ่ะ
ฉันไม่รู้
ที่เขาไปถูห้องน้ำอ่ะ ฉันก็เลยตั้งไว้ตรงนั้นแหละฉันไม่เอามา
นั่นแหละแกเอามาให้ฉันฉันก็ไม่รู้ฉันก็ถือมาแล้วฉันวางไว้ตรงนี้ไม่รู้เนาะ ก็เอามาเรียบร้อยแล้ว
ทำไงก็ได้งั้นแหละ
แกสั่งให้เอาเอามาให้
อ่า
ให้เราเอามาไว้ที่นี่
แล้วปลาหมอได้เหรอ ปลานี้ไหม
หืม
ปลาตกไหม
ไม่เอาปลาหมอกับปลาดุกมันไม่ถูกกัน
เหรอมันกัดกันนะ
อืม มันเตือ
พี่สำแล
มดลูกของฉันแพ้ปลาดุก
มันเข้มเหรอ
ตัดใจอ่ะ
<laughs> มันเตือ
เสือด้วย
<laughs>
ปลาดุกมันเข้มเหรอ
กินแล้วเกิดอาการวิน ขึ้นใจอาเจียน <laughs> บ้านหมุน <laughs> จริงนะเจอเป็นงั้นจริงๆนะ เมื่อตอนนั้นที่จะอบมะพร้าวอะไรแบบมึนมาก
เขาเรียกว่าภาษาไทยเรียกว่าผิดสำแดงใช่ไหม
อ่า
ก็คือว่ามันผิดปกติในร่างกายใช่ไหมล่ะอืม
เออเออนั่นแหละ เคยเป็นอยู่นะตอนนี้น่ะ
ฉันไม่เป็นหรอก
ฉันเป็นพอน้องมุ่งเนอกตอนนั้นพี่เป็นอ่ะ โอ้ยวิ่งแทบจะไม่ทันวิ่งตรงนั้นอ่ะโอ้ย พอไอ้เขียวมันเอาน้ำต้มมาให้ไอ้น้ำอะไรที่เขาต้มอย่างนั้นเอามากินสองถ้วยอู้หายโล่งเลย